โอ้โห ไม่อยากปวดตัว โอ้โหอะได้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 อะเซ็กซี่จังเลยอะเซ็กซี่จังเลยอะได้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  โอ้อะเซ็กซี่จังเลยอะลูกใครวะอ้าวหูอ้าวหูอ้าวหูอะเซ็กซี่จังเลย โอ้อะเซ็กซี่ความผิวมันน้อยลงนะ โอ้อะได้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 โอ้โหอะเซ็กซี่จังเลย โอ้โหอันหนอโอ้โหอะเซ็กซี่จังเลย ขอยังเจ๊ ยัง โอ้โห เก่งมากลูกถอยออกอย่ากินนะ เอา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  <laughs> อย่าชนกล้องแม่ ว่าไงน้องมือ แจมเข้าห้องน้ำไหมลูก ไปฉี่ไหมไป ไปเข้าห้องน้ำก่อนไป เมอไปลูกไป ไป พี่แจมไปเข้าห้องน้ำก่อนไปลูกไป เมอไป เมอไปเข้าห้องน้ำก่อน เมอ ไปลง ไปเข้าห้องน้ำก่อนไป พี่แจมไปก่อนลูกไป เมอไป ไปเข้าไป เก่งมากลูก รอคิวนะคะ อีกตัวหนึ่งเข้าก่อน อีกตัวหนึ่งจะรอ เก่งมากลูก เมอเข้าได้ลูก เมอ เก่งมากลูก เก่งมาก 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 เก่งมาก